กันนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนาราชถนนนะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้านกันนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้าน ไม่ได้ขึ้นหลังภู ไม่ได้ไปหาค้าละหาเลย พี่ อยู่แต่หลังบ้าน อยู่ในบ้าน อยากไปอยู่ แต่มันร้อน ดูบรรยากาศนะครับผม FC นี่นะครับผม บรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ